ตอนที่สิบเก้า ถ้าเพื่อนๆชอบมังงะมังฮวาแมนฮั่วเรื่องนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ จะคอมเมนต์เป็นตัวเลขตัวอักษรหรืออีโมจิอะไรก็ได้ เพื่อให้เรารู้ว่ายังมีคนติดตามการ์ตูนเรื่องนี้อยู่ และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อๆไป ท้องฟ้าสดใส เมฆหมอกเริ่มพัดผ่าน ศิษย์น้องเซียนเหยียน อาวุโสกู่ให้พวกเราทั้งหมดออกมาและฝึกฝนอยู่ข้างในคนเดียวนี่มันหมายความว่ายังไง ศิษย์สำนักสราญรมย์หนานกง ด้วยพลังยุทธของผู้อาวุโส เหตุใดต้องฝึกฝนเช่นนี้ เห็นชัดว่าเขาไม่สนใจแม้กระทั่งกฎแห่งวิถีฟ้า หรือว่าจะเป็นตัวอย่างบอกใบ้พวกเราว่าแม้พวกเราจะทะลวงผ่าน ก็ไม่อาจหยุดยั้งการฝึกฝนพื้นฐาน ไม่ผิด น่าจะเป็นเหตุผลนี้ล่ะ โม่เซียนเหยียน ยายบัดซบ ยังไม่รีบไสหัวออกมาอีก เรื่องสารเลวที่พวกเจ้าทำไว้ ผู้อาวุโสฉือรู้แล้ว ยินดีปรีดาบนความทุกข์ผู้อื่น ฮ่าฮ่าฮ่า ไหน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  ชิง พวกเจ้าทะลวงผ่านกันหมดแล้วหรือ ระดับถ้ำเทวา เป็นไปได้อย่างไร หน้าซีดเลยสิ หากผู้อารักษ์ภูผาคนเดียวทะลวงผ่าน นั่นยังกล่าวได้ว่าบังเอิญ แต่อารักขาภูผาเกือบทั้งหมดทะลวงผ่านเป็นหมู่คณะ ตึกคุกเข่าลงอย่างไว คารวะผู้อาวุโสทุกท่าน รู้จักสถานการณ์ <laughs> อยู่เป็นในตัวนี้ ผู้อาวุโสฉือ ไอ้สารเลวพวกนี้จะต้องขุดต้นกำเนิดแม่น้ำวิญญาณมาฝึกฝนเป็นแน่ ถึงได้ทะลวงผ่านอย่างรวดเร็ว ไอ้นี่อยู่ไม่เป็น โดน เจ้าต่างหากที่สารเลว ปักเขาให้ ฟันหลุดเลย เบิกตาสุนัขของเจ้าแล้วมองให้กระจ่าง พลังวิญญาณของแม่น้ำหนาแน่นกว่าเดิมหลายเท่า ไม่ได้ลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้นโว้ย เจ้าทำทุกวิถีทาง หลอกข้ามาจับคน อยากให้ข้ากลายเป็นคนบาปตลอดกาลของสำนักสราญรมย์หรือไง ผู้อาวุโสทุกท่าน ข้าได้จัดการศิษย์ที่ปล่อยข่าวลือลวงคนแล้ว จะลงโทษอย่างไรดี ตามแต่พวกเจ้าจัดการเถอะ เยี่ยซิวยวน ไอ้โง่เต่าตุ่น ทำให้พวกเราพลาดวาสนาใหญ่เช่นนี้ ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นระดับถ้ำเทวาแล้ว มีเพียงเราที่เพิ่งสัมผัสระดับวิญญาณ ยังเกือบจะหลอกให้พวกเราทำผิดต่อผู้อาวุโส บัดซบจริงๆ ยำแม่งให้เละเลย ตุบตับ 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 ชุบ แย่แล้ว สำนักกระบี่เมฆาล่อง วังไร้รูป และหอจันทร์ดารา มาเยือนภูเขาแล้ว คารวะผู้อาวุโส ชิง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 นั่งสมาธิอยู่นะครับ อาวุโส ต้องเป็นเพราะก่อนนี้พวกเราฝ่าด่านเคราะห์ด้วยกัน จุดประกายความผันผวนของกลิ่นอายฟ้าดินโลกนี้ จึงได้ดึงดูดทั้งสามสำนักมา ตอนนี้เหล่าผู้อาวุโสดูแลต่างปิดด่าน พวกเราสมควรทำอย่างไรดี ขุมกำลังทั้งสามนี้คืออะไร ตอนนี้สำนักสราญรมย์ สำนักกระบี่เมฆาล่อง วังไร้รูป และหอจันทร์ดารา ล้วนอยู่ภายใต้เขตอำนาจของลัทธิเพลิงโหม สี่สำนักใหญ่ทุกปีจะต้องส่งเครื่องบรรณาการแก่ลัทธิเพลิงโหม โดยผิวเผินระหว่างสามสำนักสงบสุขไร้เรื่องราว แต่ก็จะเกิดกระทบกระทั่งกันเพราะทรัพยากรบางอย่าง ร้อยปีที่ผ่านมาสำนักสราญรมย์เสื่อมโทรมอย่างต่อเนื่อง บ่อยครั้งที่ถูกทั้งสามสำนักร่วมมือกันปราบปราม สำนักสราญรมย์ยังต้องจ่ายส่วยลัทธิเพลิงโหม สำนักไก่ป่าที่ไม่รู้ว่าโผล่ออกมาจากไหน ไม่นึกว่าจะกล้าเหยียบหัวสำนักสราญรมย์ ช่างเป็นตัวอัปมงคลจริงๆ อาวุโสกรู ปีนั้นเหล่าชนรุ่นก่อนล่าถอยมายังแดนรกร้างทางใต้ คัมภีร์สำนักจำนวนมากสูญหาย ตอนนี้ไม่ดีเท่าแต่ก่อนจริงๆ พวกเจ้าไปจัดการเองเถอะ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น เรื่องขัดแย้งเล็กๆน้อยๆประเภทนี้เราไม่มีเวลาจัดการหรอก เมื่อเราออกจากภูเขาจะไปทำลายลัทธิเพลิงโหมทันที ออกไปเสีย ศิษย์น้อง เจ้าว่าผู้อาวุโสกู่หมายความว่าอย่างไร ศิษย์พี่ ท่านลืมประโยคสุดท้ายที่อาวุโสกล่าวหรือ สำนักสราญรมย์ยังต้องจ่ายส่วยลัทธิเพลิงโหมไปแล้วหรือ ความหมายของเจ้าคือ ท่านลองคิดถึงท่าทีที่ไม่พอใจเมื่ออาวุโสกล่าวเช่นนี้สิ มีแต่ลัทธิเพลิงโหมก็ไม่อยู่ในสายตาอาวุโสกู่ ยังจะสนใจสามสำนักนี้หรือไง เอ๋ อย่างนั้นเหรอ ความหมายของผู้อาวุโสกู่เรียบง่ายยิ่งนัก หากพวกเขาเชื่อฟังว่านอนสอนง่าย เช่นนั้นก็ช่างปะไร หากไม่เชื่อฟัง เช่นนั้นก็ ฮือฮือฮือ เชือดแม่ม อันนี้คือฟังแล้วไปตีความ แต่ตีความได้แบบนี้